นึกภาพดูสิครับสายการบินต้นทุนต่ำจากเวียดนามกำลังพลิกโฉมวงการการบินระหว่างประเทศด้วยการทุ่มงบมหาศาลยิ่งกว่าที่ใครหลายคนคิดฝันถึงการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินเท่านั้นมันคือการปูทางสู่เส้นทางบินตรงสู่ยุโรปที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างสำหรับนักเดินทางทั่วโลกและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นยิ่ง สายการบินเวียตเจ็ทซึ่งเป็นหนึ่งในสายการบินเอกชนรายใหญ่ที่สุดของเวียดนามและเป็นตัวแทนของโมเดลต้นทุนต่ำที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงกำลังเดินหน้าขยายอิทธิพลอย่างแข็งขันพวกเขาประกาศสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo จำนวน หนึ่งร้อย ลำในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาพร้อมทั้งลงนามในสัญญาจัดหาเครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เจ็ดพัน จำนวน เก้าสิบสอง เครื่องเพื่อติดตั้งในเครื่องบินเหล่านี้รวมถึงบริการบำรุงรักษาที่ครอบคลุมเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo ดูครับมันเป็นเครื่องบินรุ่นล่าสุดในตระกูล Airbus ที่ออกแบบมาให้ประหยัดเชื้อเพลิงและมีประสิทธิภาพสูงเหมาะสำหรับเที่ยวบินระยะกลางถึงยาวโดยเฉพาะในเส้นทางระหว่างประเทศที่เวียตเจ็ทกำลังมุ่งมั่นที่จะขยายเช่นการบินตรงจากเอเชียไปยุโรปโดยไม่ต้องแวะเปลี่ยนเครื่องที่อื่นซึ่งจะช่วยลดเวลาเดินทางและต้นทุนให้กับผู้โดยสารได้มากเลยนะครับตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยากบินจากฮานอยไปลอนดอนอาจใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแทนที่จะต้องเดินทางหลายวันด้วยการเชื่อมต่อหลายเท ยิว ตามรายงานจากนิเคเอเชียเวียตเจ็ทระบุในแถลงการว่าสัญญากับโรลรอยมีมูลค่า สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการขยายฝูงบินขนาดใหญ่และเตรียมพร้อมสำหรับเส้นทางบินระยะไกลในอนาคตอีเวนต์แมคโดนัลด์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าในแผนกการบินพาณิชย์ของโรลรอยกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าเวียตเจ็ทได้กลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของเราและเรายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตที่น่าทึ่งนี้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งจากทั้งสองฝ่าย แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจมีข้อโต้แย้งขึ้นมาบ้างครับเครื่องยนต์ Trent เจ็ดพัน เหล่านี้จะถูกใช้งานกับฝูงบิน Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ neo จำนวน สี่สิบ ลำที่กำลังทยอยเข้าประจำการเพื่อสนับสนุนการเปิดเที่ยวบินตรงสู่ยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเวียตเจ็ทยังประกาศสั่งซื้อ เอ สาม สาม ศูนย์ neo เพิ่มอีก ยี่สิบ ลำทำให้จำนวนรวมเป็น สี่สิบ ลำสายการบินมีแผนใช้เครื่องบินเหล่านี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเส้นทางหลักทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและก้าวไปสู่การบินระยะไกลสู่ยุโรปอย่างจริงจัง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปครับเมื่อต้นเดือนนี้เวียตเจ็ทประกาศส่งนักบินไปฝึกอบรมในยุโรปตามมาตรฐานสากลเพื่อเตรียมพร้อมขยายเส้นทางไปยังยุโรปและอเมริกาพวกเขาลงนามข้อตกลงกับ Aviation ในกรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ซึ่งเป็นการลงทุนในทรัพยากรบุคคลเพื่อให้มั่นใจว่าทุกเที่ยวบินปลอดภัยและเป็นมืออาชีพสุดๆเช่นเดียวกับสายการบินชั้นนำอื่นๆในโลก ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยมูลค่าของสัญญาซื้อเครื่องบิน หนึ่งร้อย ลำกับ Airbus หรือแหล่งเงินทุนที่แน่นอนแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าการสั่งซื้อครั้งนี้มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ แปดแสนล้านบาทไทยและคาดว่าการส่งมอบเครื่องบินจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไปซึ่งเป็นการวางแผนระยะยาวที่น่าสนใจทีเดียว ในช่วงปลายเดือนกันยายนเวียตเจ็ทร่ำรวยกับการรับมอบเครื่องบินโบอิ้งลำแรกจากคำสั่งซื้อ สองร้อย ลำรุ่นโบอิ้งเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แม็กซ์ ที่มีมูลค่ารวม สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ราว หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งเกิดจากข้อตกลงเก่าแก่กว่า สิบ ปีในอดีตเวียตเจ็ทพึ่งพาเครื่องบิน Airbus เป็นหลักแต่ตอนนี้พวกเขากำลังกระจายความเสี่ยงโดยใช้ทั้ง Airbus และ Boeing เพื่อขยายเที่ยวบินระหว่างประเทศและลดความเสี่ยงในการดำเนินงานเช่นหากมีปัญหากับฝูงบินค่ายหนึ่งก็ยังมีอีกค่ายรองรับได้ ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือสัญญากับ Airbus และ Rolls-Royce ถูกเซ็นที่กรุงลอนดอนโดยเกิดขึ้นควบคู่กับการที่เวียดนามยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหราชอาณาจักรให้สูงสุดระหว่างการเยือนของผู้นำสูงสุดพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามและนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนถกเถียงกันครับเพราะเมื่อรวมสหราชอาณาจักรแล้วเวียดนามมีหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านกับทั้งห้าชาติสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ครบถ้วนได้แก่จีนฝรั่งเศสรัสเซียสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรบางคนอาจมองว่าการขยายตัวทางการค้าและการ บินนี้เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเวียดนามในเวทีโลกแต่มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจนำไปสู่การแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นหรือแม้แต่ความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมจากการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างประเทศคุณคิดอย่างไรมันเป็นการพัฒนาที่ดีหรืออาจมีผลข้างเคียงที่เราไม่ควรมองข้าม อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการเคลื่อนไหวเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเวียตเจ็ทในการก้าวสู่ระดับสายการบินโลกไม่ใช่แค่เพื่อกำไรมากขึ้นแต่เพื่อเชื่อมโยงผู้คนจากทวีปต่างๆกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นลองคิดดูสิครับถ้าการบินตรงสู่ยุโรปกลายเป็นเรื่องปกติมันจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราเดินทางและทำธุรกิจระหว่างเอเชียและยุโรปอย่างไร และนี่คือจุดที่เรื่องราวอาจกลายเป็นที่ถกเถียงกันจริงๆครับบางคนอาจโต้แย้งว่าเวียดนามกำลังใช้การบินเพื่อเสริมอิทธิพลทางการเมืองและเศรษฐกิจในระดับโลกแต่ก็มีอีกมุมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและการค้าอะไรที่คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับเราชื่นชมทุกมุมมองเพื่อให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน